ไม่ใช่ โน่นโน่นโน่น ครับอ่าวันนี้นะครับเฮียหนับจะพามากินอ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านเฮียซ้งนะครับ อยู่ปากซอยอินทามระเจ็ดนะครับ หกคอครับของฝน
ของพี่ฝน บัตรเธออยู่ไหนจ๊ะ
คนมาเป็นล้านเลย ให้คนดูอ่ะกดไลค์ล้านหนึ่งแล้ว คอมเมนต์อีกหมื่นกว่า
อ่าฮะ
ขอน้ำพิเศษสามถุงจ้า
ใส่ไข่ใช่ไหม
ขอไข่ไข่สามถุง
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเฮียหนำนะครับจะพามาชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดเฮียซ้งนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูทรงเครื่องเฮียซ้งนะครับ มาดูกันเลยนะครับอยู่ปากซอยอินทามระเจ็ดนะครับ เลยจากวงเวียนใหญ่ไปนิดเดียวนะครับแต่ร้านนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครจะมาชิมเนี่ยวันพุธกับวันอาทิตย์หยุดนะครับนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีนะครับโทรมาสั่งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ อ่าถ้ามาถึงแล้วนะครับถ้าไม่ได้มาสั่งไว้ก่อนนะครับต้องมาหยิบบัตรคิวนะครับรีบมาหยิบบัตรคิวแล้วก็ เข้าไปเตรียมอ่านั่นเลยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวมีสองอย่างนะครับคือมีเส้นใหญ่กับเส้นหมี่นะครับแล้วก็เฮียซ้งเนี่ยจะหั่นหมูนะครับหมูทอดเนี่ยอ่ามีหมูสามชั้นกับอ่าเหมือนกับอ่าเป็นหมูเนื้อๆนะครับ อ่าแล้วก็กุนเชียงเนี่ยให้แบบจุกๆเลยนะครับนะครับแล้วก็มีอ่า อะไรครับมีเต้าหู้นะครับกับมีไข่นะครับอันนี้ถ้าต้องการไข่นะครับหรือว่าต้องการเครื่องจุกๆเนี่ยนะครับสั่งเป็นแบบพิเศษไปเลยนะครับอันนี้เฮียหนับก็สั่งพิเศษนะครับห้าสิบบาทกินกันอิ่มๆกันไปเลยครับขอบคุณนะครับนะครับถ้าใครมีเวลานะครับอย่าลืมนะครับดูมาถึงตรงนี้กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋หนับชวนหิวด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อันนี้ใส่ถ้าเป็นแบบใส่ถุงนะครับเฮียเขาก็จะแยกมาให้นะครับมีทั้งอ่าไข่พะโล้กับอ่าเต้าหู้นะครับอยู่ในน้ำแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็น แบบอ่าเส้นกับเครื่องนะครับอ่าแยกกันอร่อยมากเลยครับขอบคุณมากครับ